ค่ะสำหรับธุรกิจนะคะที่เลือกในการทำโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นธุรกิจบริษัทขายของออนไลน์นะคะ จะเป็นบริษัทที่ขายของออนไลน์ที่ฮิตในทุกช่วงอายุค่ะ ขายผ่านเว็บไซต์นะคะ มีบริการจัดส่งถึงที่มีบริการหลังการขายโดยให้ลูกค้าสามารถรีวิวสินค้าได้นะคะ สามารถชำระเงินนะคะผ่านเว็บไซต์ค่ะ หรือว่าจะเป็นวิธีการเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ พนักงานบริการดีนะคะ และมีแอดมินเพจนะคะ คอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีราคาที่ย่อมเยาค่ะ สำหรับบทที่หนึ่งนะคะ ผลิตภาพคืออะไร ผลิตภาพนะคะ คือการวัดค่าประสิทธิภาพของกระบวนการผลิต เช่น การวัดค่าอัตราส่วนของผลิตผล เทียบกับวัตถุดิบที่ถูกป้อนเข้าไป ตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งเป้าหมายของการเพิ่มผลิตภาพก็คือการเพิ่มผลิตผล หรือลดค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างกำไรให้กับธุรกิจค่ะ
หนึ่ง ระระบบการผลิตแบบช่วงตอนเป็นการผลิตแบบไม่สม่ำเสมอ หรือผลิตตามคำสั่งของลูกค้า เป็นการผลิตที่วัตถุดิบไม่เลื่อนไหลไปตามไปตามสายการผลิต การผลิตจะผลิตเป็นช่วงๆหรือเป็นตอน สอง ระบบการผลิตแบบต่อเนื่อง เป็นระบบที่มีการไหลของวัตวัตถุดิบต่อเนื่องตามสายการตามสายการผลิต เช่น โรงงานพิมพ์หนังสือ โรงงานผลิตอาหารกระป๋อง การผลิตแก้วของโรงงานผลิตแก้ว บุหรี่ ไม้อัด น้ำตาล เป็นต้น ลักษณะที่ดีของระบบผลิตต่อเนื่อง ก็คือใช้ใช้พื้นที่ในโรงงานได้ประโยชน์คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพค่ะ
ที่สอง การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน คือยอดขายที่ทางบริษัทจะได้เพิ่มจะเท่าเทียมกับการใช้จ่าย หรือการลงทุนไป เป็นจุดที่ผู้ขายไม่ได้กำไร และไม่ได้ขาดทุน ยอดขายจะติจะจะถูกวัดเป็นค่าของเงิน จำนวนสินค้าหรือจำนวนของชั่วโมงของการบริการ จะเป็นจุดที่ใช้พลิกโอกาสให้ให้ความสำเร็จของธุรกิจ จุดคุ้มทุน บริษัทคอมพิวเตอร์เพื่อการซื้อขายออนไลน์ ต้องการทราบว่าจุดคุ้มทุนของบริษัทของการลงทุน ต้องการทราบว่าในแต่ละเดือนของการของทางบริษัทคอมพิวเตอร์เพื่อการซื้อของออนไลน์ ในแต่ละเดือนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถึงจะจุดคุ้มทุน รายละเอียด หนึ่ง ค่าจ้างพนักงาน พนักงานที่มีประสบการณ์ทำงาน สอง ปี คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พนักงานที่มีประสบการณ์ในการทำงาน สาม ปี สอง คน คนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท พนักงานที่มีประสบการณ์ในการทำงาน สี่ ปี หนึ่ง คน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท พนักงานที่มีประสบการณ์ ห้า ปีขึ้นไป หนึ่ง คน คนละ สองหมื่น บาท ต่อเดือน ค่าอุปกรณ์ในการทำธุรกิจคอมพิวเตอร์เพื่อการซื้อขายออนไลน์ หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ ห้า เครื่อง หนึ่งแสน บาท สอง เครื่องใช้สื่อสารกับลูกค้า ห้า เครื่อง หนึ่งแสน บาท ห้า ค่า ค่าจัดส่งสินค้าออนไลน์ แต่ละรอบ หนึ่งพัน บาท
บทที่สามการพยากรณ์นะคะ หนึ่ง การพยากรณ์ใช้สมมุติฐานอย่างเป็นระบบอดีตปัจจุบัน สอง การพยากรณ์ช่วยในการวางแผนการผลิตได้ดี สาม นะคะ การพยากรณ์ที่แม่นยำช่วยลดต้นทุนสินค้าคงคลัง สี่ การพยากรณ์ที่ได้ผลทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านต่างๆ การพยากรณ์คือการประมาณหรือการคาดคะเนว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่นการพยากรณ์ของยอดขายแต่ละปีข้างหน้า การพยากรณ์มีบทบาทสำคัญของทุกด้านนะคะ ทั้งหน่วยงานของรัฐบาลและเอกชน รัฐบาลต้องประมาณหรือพยากรณ์รายได้รายจ่ายในแต่ละปี เพื่อนำมาวางแผน เอกชนต้องพยากรณ์ยอดขายเพื่อนำมาวางแผนการผลิตสินค้าคงคลังแรงงาน วิธีคำนวณนะคะ หนึ่ง จงพยากรณ์ด้วยวิธีหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ความต้องการของสินค้า ประเภทสินค้ากระเป๋าออนไลน์ชนิดหนึ่ง จากการบันทึกของผู้บริหารเกี่ยวกับความต้องการสินค้าประเภทนี้ สาม เดือน คือมกราหนึ่งร้อยยี่สิบใบ กุมภาสองร้อย สองร้อยใบ และมีนาคมหนึ่งร้อยแปดสิบใบ ให้ทำการพยากรณ์เดือนเมษาเป็นอย่างไร F เม F ตัวย่อนะคะ ตัวย่อ F เมษาเท่ากับวงเล็บ G มีนาบวก G กุมภาบวก G มกราวงเล็บปิดนะคะ แล้วก็หารด้วย N เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อยยี่สิบหารสามนะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหกใบค่ะ
ค่ะ กระบวนการการบริหารโครงการนะคะ ก็คือหมายถึงกระบวนการในการกำหนดวางแผนงาน ชี้แนะ แล้วก็ติดตามควบคุม โครงการพัฒนาระบบให้สามารถดำเนินได้ตามระยะเวลา แล้วก็งบประมาณที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างโครงการทางวิศวกรรมนะคะ โครงการทางวิศวกรรมก็จะมีโครงการไฟฟ้าสายสีแดง โครงการพัฒนาท่าเรือ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างโครงการเชิงธุรกิจนะคะ ก็จะมีโครงการพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์กับพนักงาน โครงการลดต้นทุน ให้กับคลังสินค้า แล้วก็โครงการการปรับปรุงประสิทธิภาพการขนส่งค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการวางแผนโครงการนะคะ ก็จะมีสองปัจจัยด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งก็จะมีจุดมุ่งหมายของการวางแผน แตกย่อยออกมาก็คือการกำหนดงานที่จะต้องทำ ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมทดสอบการประเมินผล ข้อที่สองก็คือปัจจัยที่จะต้องคำนึงถึงในการวางแผนผลิตภัณฑ์ที่ต้องส่งมอบเวลาและก็ทรัพยากรนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ และก็ความหมายนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยก็จะจะแสดงถึงเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนจบ เส้นตรงก็จะจะเชื่อมระหว่างโน้ต แสดงถึงกิจกรรมหรืองานที่ที่หัวลูกศรนะคะ จนสุดงานนั้นค่ะ การตั้งโจทย์แล้วก็แสดงวิธีการคำนวณนะคะ หนูจะเลือกสายงานวิกฤตนะคะ ก็คือสายงานที่มีระยะเวลายาวที่สุด ซึ่งถือเป็นสายงานที่มีความสำคัญนะคะ หากงานในกิจกรรมภายในสายงานวิกฤตเนี่ยช้ากว่าที่กำหนดไว้ในโครงการ นั่นหมายถึงว่าโครงการจะเสร็จช้าไปด้วยค่ะ ดังนั้นการควบคุมโครงงานให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดไว้จำเป็นจะต้องควบคุมกิจกรรมในสายงานวิกฤตให้เป็นไปตามที่เราได้วางแผนไว้นะคะ ดังนั้นหากต้องการเร่งให้โครงการเสร็จเร็วขึ้น ก็สามารถทำได้ในสายงานวิกฤตนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูตารางแล้วก็แผนภูมิสายงานวิกฤตนะคะ สายงานที่หนึ่งก็คือ เอ ซี เอ ซี จี เจ็ดบวกเก้าบวกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ สายงานที่สองก็จะเป็น เอ ดี เอช เจ็ดบวกสิบเอ็ดบวกสิบสาม เท่ากับ สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็สายงานที่สามก็จะเป็น บี อี เอช แปดบวกแปดบวกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก็สายงานที่สี่ก็จะเป็น บี เอฟ ไอ แปดบวกสิบบวกสิบสี่ เท่ากับสายสามสิบสอง ก็คือสายงานวิกฤตนะคะ จากการจากการคำนวณระยะเวลาสายงานวิกฤตก็คือ บี เอฟ ไอ ซึ่งใช้เวลา สามสิบสอง วันค่ะ หากต้องการเร่งให้โครงการเนี้ยเสร็จขึ้นเร็วนะคะ จึงจะต้องจัดให้สายงานเนี้ยโดยสมมุติว่าต้องใช้โครงการภายใน ยี่สิบแปด วัน และเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสายงาน บี เอฟ ไอ นะคะ ปรากฏว่ากิจกรรม B มีค่าใช้จ่ายต่อวันต่ำที่สุด ดังนั้นจึงต้องการเร่งให้กิจกรรม B เนี่ยมาจากเป็ดใน หก วัน เหลือแค่ หก วันนะคะ สายก็คือดังนี้นะคะ สายงานที่หนึ่งก็จะเป็น เอ ซี จี เท่ากับ เจ็ดบวกเก้าบวกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบเก้า สายงานที่สองก็จะ เอ ดี เอช เจ็ดบวกสิบเอ็ดบวกสิบสาม ก็เท่ากับ สามสิบเอ็ด สายงานที่สามก็จะเป็น บี อี เอช เท่ากับ หกบวกแปดบวกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สายงานที่สี่ก็จะเป็น บี เอฟ ไอ ก็คือหกบวกสิบบวกบวกสิบสี่เท่ากับสายสามสิบ สายงานวิกฤตของเราก็จะอยู่ในสายงานที่สองก็คือ A D H นะคะ
บทที่ ห้า การหาทำเลที่ตั้ง และการวางแผนที่ตั้ง หมายถึงสถานที่สำหรับประกอบกิจกรรมทางธุรกิจทางและองค์กร เช่น โรงงาน คลังสินค้า สำนักงานใหญ่ หรือร้านค้าปลีกเป็นต้น ความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ของการเลือกทำทำเลที่ตั้ง มีกระบวนการตัดสินใจ เลือกทำเลที่ตั้งกิจการ ตั้งสถานประกอบการ มีผลโดยตรงดังต่อไปนี้นะคะ มี หนึ่ง ต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปร สอง ความเสี่ยงโดยรวมและผลกำไรของบริษัท กระบวนการการตัดสินใจเลือกทำเลที่ตั้งอยู่ประเภทการดำเนินธุรกิจ การเลือกทำเลนะคะ ปัจจัยในการตัดสินใจนั้น จะแบ่งเป็น สาม ระดับคือ หนึ่ง การตัดสินใจระดับพื้นที่ สอง การตัดสินใจระดับภูมิภาค และ สาม การตัดสินใจสำหรับประเทศนะคะ
บทที่ หก นะคะ การจัดการการขนส่งสินค้า Trans Transportation Management นะคะ การขนส่งมีความสำคัญสำหรับการประกอบธุรกิจ และและการขนส่งช่วยให้โรงงานมีวัตถุดิบ และเครื่องมือสำหรับการผลิตทำให้ผู้ทำให้ผู้บริโภคสามารถได้ใช้สินค้าทันทีเมื่อต้องการค่ะ วัตถุประสงค์นะคะทำให้เกิดประสิททำให้เกิดระบบที่ดีและมีประสิทธิภาพค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ได้มาตรฐานนะคะ ลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายและลดต้นทุนในการดำเนินงานค่ะ